สวัสดีเช้าวันเสาร์ครับทุกคน วันนี้แทนมาทำงาน เป็นวันเสาร์ที่เวรที่จะต้องเข้ามาทำงานนะครับผม เดี๋ยวแทนทำงานอยู่ที่ตึกนี้ นี่นะครับ ตึกสูงนี้เลย หลายคนสงสัยว่าเป็นผู้พิการแล้วจะขึ้นลิฟต์ยังไง ด้วยความที่ลิฟต์มันแบบเปลี่ยนระบบใหม่เป็นจอสัมผัสหมดแล้ว บรรยากาศก็ดีนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนมันฝนตกเนาะ เมื่อเช้าตอนออกจากบ้านก็เหมือนมีละอองฝนนิดนึง ก็เลยทำให้วันนี้อากาศแบบไม่ค่อยร้อนสักเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็นี่กำลังจะขึ้นตึกแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าลิฟต์ที่แบบเดี๋ยวนี้แต่ละตึกจะใช้เป็นลิฟต์แบบนี้นะครับผม ก็คือเป็นจอสัมผัสกันหมดแล้ว ไม่ค่อยเป็นปุ่มกดแบบลิฟต์สมัยโบราณโบราณที่เราใช้กัน เดี๋ยวจะมาดูกันว่าระหว่างลิฟต์กับคนอะไรจะพิการกว่ากัน <laughs> ไปไปไป นี่ก็จะเป็นจอกดลิฟต์นะครับผมทุกคน แล้วมันจะมีปุ่มที่เป็นของพิการด้วย พอกดปุ๊บเสียงมันจะพูดนะ
Elevator serving floors
แล้วเราก็เลือกชั้นได้ครับ
floor
เลื่อนไป
1, second, third floor, fourth, sixth, eighth, ninth, 10th, 11th, 12th floor,
เนี่ยแล้วเราก็จะไปชั้น
13th
13 เรากดค้างไว้
floor, 13th floor. Proceed to car 1 to the front.
เนี่ยเราไปตัวที่ 1นะครับ มันมีทั้งหมด 8 ตัวนะ เราไปตัวที่ 1 ที่ 1 ที่ 1 แล้วเรารอก่อน มันยังไม่มา เนี่ย ตัวที่ 1 รอแป๊บ มาแล้ว
Going up.
แล้วกดปิด เนี่ยมันเป็นแบบปุ่มอย่างเงี้ย ต้องแบบเล็งเอาน่าจะสั่นเนี่ยแล้วก็ปิด เนี่ยจอแบบ <coughs> มันเป็นลิฟต์แบบใหม่ส่วนใหญ่แต่ละตึกก็จะเป็นแบบเนี้ย ก็คือเป็นจอแบบนี้ หมดเลยนะครับผม ก็อ้าวทำไมไม่ไปอ่ะ เอ้ย ลิฟต์ค้างเหรอ ลิฟต์ค้างทุกคน ทำไมไม่ไปอ่ะ เอานี่คือยังไง เราควรออกไหม ลิฟต์ค้างทุกคน เราออกดีกว่าเนาะ ไปกดใหม่ <laughs> คืออะไร เดี๋ยวไปกดใหม่ดิ คือทำไมลิฟต์ค้าง หรือยังไง เมื่อกี้ระบบมันก็พูดแล้วนะ เอาอันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์นะทุกคน เรื่องจริงแล้วเนี่ย
Elevator second, 7th, ninth, 10th, 11th, 12th, 13th floor. 13th floor. Proceed to car 1 to the
เนี่ย มันก็บอกตัวที่ 1 แล้วทำไมมัน ตัวที่หนึ่งตัวที่หนึ่งทุกคนอ่ะ โอเค ลองดูซิไปไหม อ้าวไม่ติดอีก ชีวิต ทุกคน ผมจะได้ขึ้นไปทำงานไหมเนี่ย อะไรอ่ะ เราก็กดถูกแล้วนี่ เอา สรุปขึ้นไหม ตัวเธอ เอาขึ้นแล้ว สรุปเมื่อกี้เราลืมไหว้ศาลพระภูมิตอนขึ้นตึกหรือเปล่า เออ เมื่อกี้เปิดต้นคลิปว่าอะไรนะครับ ลิฟต์กับคน อะไรพิการกว่ากัน ถึงแล้วชั้น13ไป